แล้วพวกเราไม่ลดตัวจะ อย่าลืมกันนะขอรับ
ทุกท่านกลับดีๆกลับดีๆก่อน
ว่าได้จะสุด
ข่าวลือเรื่องเปลี่ยนตัวราชทายาทจะเป็นจริงหรือเท็จเลยคนพวกนี้ เข้าใจคว้าโอกาสตามสถานการณ์จริงๆเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้น วันนี้สกุลเวทรุ่งเรืองดุจดวงตะวันเหล่าขุนนางก็มาพึ่งพิงก็เป็นเรื่องธรรมดา
หลงจู้เถียน วันนี้ยังมีเมาพันลี้ไหม ข้าจะดื่มกับพวกเขาไม่เมาไม่กลับ
ฝ่ายบังคมองค์หญิงห้าเมาพลีเก็บไว้ให้องค์หญิงหมดแล้ว ถวายบังคมองค์หญิงห้า
อ๋อ ช่างบังเอิญจริง ข้าจะแนะนำให้ที่ปรึกษาทั้งหลายรู้จักนะ นี่คือพ่อสามีในอนาคตของข้า
หญิงห้าอารมณ์สุนทรีจริงๆเพียงแต่ไม่รู้ว่าที่มาที่นี่ในวันนี้ ท่านประธานฉางชิวทราบหรือไม่
ข้ายังไม่ได้แต่งเข้าสกุลเย่ของท่าน ก็อยากจะข่มข้าไว้ปานนี้เชียวนะข้าคือองค์หญิงนะเสี่ยวเย่โหใต้ล่านี้แซ่เหวินไม่ได้แซ่เย่ ผู้ที่เคียงบ่าเคียงไหล่กับสกุลเหวินได้ มีแต่สกุลเสวียนของเสด็จแม่ข้า
หลงจุนเทียน ท่านหลง ข้ารู้ว่าที่นี่เชิญนักร้องมาเล่นดนตรีขับกล่อมได้ ลูกสะใภ้ของข้านิสัยไม่ชอบอยู่ในกรอบชอบคบหากับชายหนุ่มรูปงาม แต่เมื่อข้าเป็นพ่อสามีของนางก็ควรส่งของขวัญของนางตามความชอบของนางบ้าง ข้าน้อยเข้าใจ ยังมีอีก ข่าวลือบางอย่างในราชสำนักก็ควรให้ลูกสะใภ้ข้าได้รู้ ยังไงซะก็กำลังจะเป็นคนบ้านเดียวกันแล้วช่วยกันแบ่ง ก็เป็นเรื่องที่สนุก โปรดวางใจ ข้าน้อยไม่มีความสามารถอื่น มีก็แต่บริหารภัตตาคารหลายร้านและเรื่องลับส่ง ข่าวคราว เรื่องของมันได้ เท่านั้นเอง หลงจุนเทียน เป็นคน ความสามารถทีเดียว
ชายาฉูก็อยู่ มีองค์ชายองค์หญิงมากมายเหตุใดฝ่าบาทถึงมอบความลำบากเช่นนี้ให้ข้าจนหมด ข้ากลับรู้สึกว่าเสด็จพ่อปรีชายิ่งนัก ปกติค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อของพวกนี้ข้าต้องคิดตั้งหลายวัน นี่เมื่อครึ่งวันเจ้าก็คิดเสร็จแล้ว อีกอย่างวันฉลองพระราชสมภพของเสด็จแม่ ในฐานะลูกๆก็มีแค่องค์รัชทายาทเจซี่และเสี่ยวอูสามคน หรือว่าจะคาดหวังให้เสี่ยว หากแค่คิดบัญชีอย่างเดียวก็ยังดี เหตุใดถึงจะต้อง
รถความหวง
บ้างไม่อยากให้ข้าจัดการด้วยล่ะ ข้ายังรู้จักคนไม่ครบเลย